สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องป้าชากาแฟนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะทุกคนเราไม่ได้ใส่เสียงในช่วงนี้ พอดีว่า อ่า ยุ่งยุ่งทำหลายอย่างหลายแพลตฟอร์ม <laughs> ทำหลายแพลตฟอร์มอันนู้นอันนี้อันนั้นก็เลยปล่อยปล่อยไปนะคะ YouTube ตัดตัดไปปล่อยตัดตัดไปปล่อยบางวันก็ไม่ได้ปล่อยคลิปนะจ๊ะ วันนี้เราจะก็เลยจะมาทักทายกันนิดนึงเนาะเราไม่ได้ทักทายกันนานแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนกำลังสนใจหันอยากมาขายน้ำทุกคน อ่า คนตกงานบ้าง คนออกจากงานบ้าง บางคนเกษียณบ้าง บางคนเบื่องานเนาะ อันนี้เราก็เข้าใจนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี บางที่เขาก็ปลดคนงาน บางที่เขาก็เลิกจ้าง อย่างแถวที่ร้านป้าอยู่เนี่ย ร้านอาหงร้านอาหารที่เขาเคยจ้างพาร์ททงพาร์ทไทม์เนี่ยเขาปลดหมดเลยนะคะทุกคน เอาพาร์ทไทม์ออกหมดเลย เหลือไว้แต่ลูกค้าลูกจ้างประจำ ซึ่งถ้าเอาออกมันก็จะต้องชดเชยเขาเนาะ เขาจะเหลือไว้แต่ลูกค้าประจำ เขาจะไม่เอาลูกค้าเอาพาร์ทไทม์ออก ทีนี้ทุกคนก็ต้องมาหันมาหางานใหม่ บางคนก็ยังไม่ได้งาน อย่างเพื่อนป้าเขาก็ยังไม่ได้งาน ยังไม่ได้ไปทำ ติดภาระลูกหลานเข้าโรงเรียนใหม่เข้าอะไรใหม่เนาะ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันนะทุกคนว่าสมใครที่อยากจะขายน้ำ หรือใครที่อยากจะลงทุนอะไรช่วงนี้นะคะ เราก็ดูดูก่อนเนาะ ดูสถานการณ์กันนิดนึงว่าแต่แถวโซนบ้านเราน่ะ อ่า อะไรที่มันขายกันเยอะแล้ว อะไรที่มันมีมากแล้ว หรือว่า กำลังซื้อมันโอเคไหม สมมุติว่าแม่ค้าเยอะแล้วอะไรแล้ว แล้วเราจะไปขายแล้วเราจะไหวไหมเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันลงทุนหมด อย่างน้ำเนี่ย บอกตรงว่าต้นทุนมันไม่สูงจริงนะคะ ทุกคนเวลาเราขายอยู่ตัวแล้วอะ ลงทุนวันต่อวันทุกวันเนี่ยต้นทุนไม่สูงนะคะ อ่า เมื่อก่อนยิ่งถูก เดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นมาของแพงขึ้นต้นทุนสูงกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ได้ถ้าสมมุติเราขายได้เรามีลูกค้าประจำเนาะ เราต้องใช้เวลานะคะ ขายอะไรก็ต้องใช้เวลากว่าเราจะได้ลูกค้าประจำมันก็จะใช้เวลา ใครทนได้ก็ทน ทนไม่ไหวก็จะเจ๊งไป เนาะ อย่างของป้าเนี่ยคือเราได้ลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่เห็นไหมคะ ถ้าเห็นทุกคลิปนี่จะเห็นเลยหน้าเดิมๆ หน้าเดิมๆ น้ำชงแบบเดิมๆเดิมๆ คือเขาเคยกินแบบไหนเขาก็จะกินแบบนั้น ส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนเมนูนะคะ มันก็เลยเราก็พอพอจะอยู่ได้ในช่วงนี้ ก่อนหน้านี้ก็เงียบนะทุกคน แต่ถ้าใครคิดจะขายน้ำแล้วคะ แล้วยังไม่มีสูตรหรือสนใจอยากจะได้สูตรหรืออยากได้คำแนะนำนะคะ อ่า เรายินดีป้ายินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ เรามีโปรแกรมสมาชิกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำ อ่า สูตรน้ำเป็นช็อตสำหรับสมาชิก สมัครสมาชิกได้นะคะ ทุกคนสมัครสมาชิกก็จะมีอยู่สองระดับหรือสามระดับป้าจำไม่ได้นะที่ป้าทำไว้ แต่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสามร้อยบาท อย่างถ้าสมมุติสามร้อยบาทสมาชิกต่อเดือนนะคะสามร้อยบาท ถามได้หมดทุกอย่างทุกคน ถามได้หมดเลยทุกอย่างตั้งแต่การซื้อการขายสูตรนะคะ ถามได้ทุกสูตรที่เราติดขัดทุกสูตรที่เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าจะเอาแบบทุกสูตรละเอียดเลยอะไรเลยอย่างไงก็ทักไลน์มาต่างหากนะคะ ทุกคนสามร้อยบาทเราให้คำแนะนำทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ซื้อของซื้ออุปกรณ์ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ไว้ให้เบอร์ละเบอร์โทรที่ add ไลน์ก็มีเคยให้ไว้แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะให้ใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนสนใจอยากจะ ขายน้ำขายอะไรเยอะ น้ำนี่ถ้าสมมุติว่าเอาตรงๆ ถ้าเราขายได้อยู่ตัวนะคะ ณ ตอนนี้เราจะต้องตั้งราคาที่อยู่ได้เลย ยี่สิบห้าสามสิบ บาทเลยเนาะ แล้วถ้าเราขายได้ อ่า กำไรจะอยู่ที่ประมาณ เอา ห้าสิบห้าสิบ เอาพออย่างนี้เลย ห้าสิบห้าสิบ เนาะ เราจะได้กำไรประมาณครึ่งหนึ่งอะ สมมุติเราขายอย่างบางแก้วนะ บางแก้วเราก็เกินครึ่ง บางแก้วเราก็จะต่ำกว่าครึ่ง เอาถัวเฉลี่ยเลยก็ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า อ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็ คืออยู่ได้ ถ้าเรามีลูกค้าประจำเราอยู่ได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องขายแบบเอาลูกค้า ป้าเนี่ยเป็นคนพูดไม่เพราะนะ พูดจาโป๊ะปะโบ๊ะบะเสียงดังโหวกเวกนะคะ แต่เราจะมีมุกเล่นกับลูกค้า ลูกค้าเขาจะรู้แล้วก็เข้าใจว่ามุกนี้เป็นมุกเล่นมุกอะไรนะ อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน อย่างเด็กๆบางทีป้าก็ดุ แต่ว่าเด็กๆเขาก็จะไม่ค่อยกลัวหรอก เด็กก็คือเด็กแป๊บเดียวเขาก็ลืมนะคะ แต่เราจะแบบจะดุ ส่วนใหญ่เราจะสอนเขาเวลาเขาเสียงดังแล้วพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีนะคะ ป้าเป็นคนดุขายของป้าก็ดุพูดก็ไม่เพราะลูกค้าก็จะมีมาบ้างหายบ้างแล้วแต่ แต่บางคนที่เขารู้นิสัยกันแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ เขาจะเข้าใจนะคะ แต่เราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นเราเป็นคนคือมันบางทีมันมุกขำๆบางคนก็จับอารมณ์ได้บางคนก็จับไม่ได้เนาะเราต้องสนิทเข้าถึงลูกค้านะคะ ทุกคน แต่ว่าเราดูโซนบ้านเราด้วยว่าได้ดีได้ ยังไงแบบไหนเนาะมันจะพอได้ไหม แต่ว่าถ้าลงทุนครั้งเดียวนะคะ น้ำมันลงทุนหนักอยู่ครั้งเดียวหลังจากนั้นก็คือเราก็ซื้อวัตถุดิบอย่างบางคนซื้อทุกวันเหมือนป้าในป้าซื้อวันต่อวันอะไรหมดอะไรขาดเราก็ซื้อวันต่อวันเหลือก็เป็นกำไรได้ค่าข้าวค่าน้ำนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครอยู่ไกลห่างไกลต้องใช้ซื้อตุนอย่างซื้อตุนซื้อของไว้ตุนอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยเห็นกำไรนะทุกคนเราพูดให้ฟังเลยเพราะของที่เราตุนบางทีมันไม่ได้หมดทุกอย่างเลยกำไรมันอยู่ในของที่เราตุนอย่างอยู่ในแก้วอยู่ในอย่างเงี้ยแต่เราจะต้องเดี๋ยวถึงเวลาเราต้องเข้าเมืองมาซื้อแล้วแล้วถ้าเราซื้อ เอ่อของไม่ครบมันก็ยุ่งยากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ป้าแนะนำป้าแนะนำว่าซื้อของวันต่อวันถ้าเราเป็นไปได้หรืออาทิตย์ต่ออาทิตย์เอาง่ายๆเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปควักเนื้อเข้าเนื้อมากเพราะขายวันต่อวันเราจะรู้เลยอะไรใกล้หมดหรืออะไรที่มันหมดป้านะบางทีใกล้หมดป้าไม่ซื้อนะ ถ้าหมดในวันนั้นก็คือหมดเลยแล้วป้าก็ไปซื้อวันถัดไปแต่มันจะมีอย่างกาแฟนี่เราขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ขาด เราจะต้องเออพอใกล้หมดเราก็ต้องซื้อเลยไม่รอให้มันหมดนะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้เรามาแนะนำและสำหรับคนที่สนใจสูตรอยากจะอ่าได้คำแนะนำหรืออะไรนะคะเรามีโปรแกรมสมาชิกกดเข้าไปได้นะคะตรงคำว่าสมาชิกมันจะอยู่ปุ่มข้างๆกับปุ่มติดตามเนาะแล้วก็จะขึ้นให้เราเห็นเองละค่ะว่าราคาเท่านี้ต้องได้อะไรบ้างราคาเท่านี้ได้อะไรบ้างแต่สำหรับป้านะราคาไหนก็ได้เหมือนกันค่ะคือถามอะไรมาป้าก็ตอบหมดนะคะขอคำแนะนำอะไรมาเราตอบหมดเนาะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ นี่แหละค่ะ วันนี้ขายดีนะคะ วันนี้ขายดีอยู่ วันนี้วันวัน วันศุกร์ที่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขายดีค่ะ ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เราขายดีนะคะ อากาศร้อน แล้วลูกค้าที่เคยหายหายไปก็กลับมา เพราะว่าของเราเราขายยี่สิบห้าบาท มันมีบางที่เขาขายยี่สิบบาทบวกไข่มุก ลูกค้าจะหายจากเราไปอยู่พักหนึ่ง ตอนที่เขาไปก็เราก็เงียบนะคะทุก
ก็เป็นปกตินะคะ ทุกคนเงียบบ้างได้บ้างนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสงสัยอะไรทักคอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคนหรือไปที่เพจป้าชากาแฟได้นะคะ ขอบคุณค่ะ